นั่นแก้วฮีโร่ นี่ นาย คือฉันในอดีต
เจ้าต้องปกป้องหมาทุกตัวในโลก ในไม่ช้าปีศาจร้ายจะบุกเข้ามากินอาหารเม็ดทั้งหมด โลกของหมาข้าฝากไว้กับเจ้าแก้วฮีโร่
ร้านแก้ว beagle อาหารหมาอยู่ไหน เจ้าหนูบ้า
แก้วฮีโร่สู้สู้ ไม่ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหน ฉันจะไม่ถอย
อ้าวไหนบอกไม่ถ่ายไง
ถอยมาตั้งหลักคุย
โอ้ย น่ารัก
คลิกเลยที่ Shopee ขอบคุณครับ